ดู คู่นะครับผม เต็มถุงบุรูเลยโอ้หนักเติบตัวนี่
เป็นโล
เป็นลูกโอ้
ยันเบิด
จางว่านี่เฮามาตามหาเพิงกันครับปันนี้ <laughs> หลังจากมุดน้ำมุดท่ามา เห็นเพิงโกนอยู่ไสเนาะบาน ครับสวัสดีครับผมอยู่กับผมอีกคือเก่าเอ็กคาลิเบอร์ นี่ มันยังเป็นแดงๆคือเขียวมาหาเพิงกันสนั่น
ทีละกูจะย่างเวียนอันนี้อยู่กูสิชื่ออะไรอยู่นี่
ใส่
ท่านเดี๋ยวอยู่ฝากกล้วยใหม่ไว้นั่นน่ะ
กล้วยใหม่
ปูนทั้งๆ
ฮันเด้จับอยู่ใต้กล้วยใหม่
กับบ่ฮู้กูหน่อยกูแง่งอยู่
แต่คือหมิ่ม
นี่บ้านมึงบ่เพิ่ง
โอ้ย
โกน
หมิ่มคักๆเลย
ฮะ
ล้นครับท่านที่ จัก ห่างหน่อยห่างไง เหนื่อย
เอ้ยจิบหาย นี่บาด จะได้บ่ จิบหาย
อู้น้ำหวานหมกลายอยู่นี่ โอ้น้ำหวานสมกับลูก สมกับขี่ขวนอีก
มันบิ๊กไบ
น้ำหวานได้สมกันเลย โอ้ยมีน้ำหวานทาง ม้วนในปิดตาอยู่ พาดเดือมม่วงๆครับผม
แม่นอยู่ มันเวทบ่คือกันเนาะกับน้ำหวานผึ่ง
กันจะแบบดีเลย
ห้างเนาะ อันนี้มันเป็นสันเป็นฐานเป็นฐานเลยว่ะ มีดปลายแดงกูเอามานำเนาะ
พาด
โอ้บักลายหนึ่ง
มีถุงอื่นอยู่บ่ถุงนี้สะตัวนี้สะอาดตัวนี้สะอาด
นี่ ตัวนี้กูก็ซ้อ
ตัวนี้สะอาดสะอาด เบิดว่าทาง ยังอยู่
เชื่อถึงอยู่
พูดนะ โอ้ น้ำหวานสมกับลูก
ตัวนั้น
เสียบตา ซีมเบิ่ง <laughs> ซีม ทางนี้ล่ะ
เบิด เหลือแต่แม่มันทางนี้ เหลือแต่ทางเดียว เอาใหม่เที่ยว
มันถือว่าเอาเว้ยเหลืออันเดียวขอรอไป ดับไฟ
โอ้คนนี้เงาครับโอ้
แล้วนี่ก็เป็นรายได้ของเรา
ความยศ
เอาหอยคาอะไรล่ะ
อู้เรื่องไปเจียบมือเฮ้ย
เปิดแม่นออกอยู่เลย
คู่นะครับผม
ใจมือ
เต็มถุงบุรูเลยโอ้นักเติบตัวนี่
เป็นโล
เป็นโลโอ้
เยี่ยมด้วย
ย
จ่ายแล้ว
เครื่องน้ำ
โอ้ตัวนี้มีแต่ดูกันบน
เครื่องน้ำเครื่องดูสมกันเลย นี่คือกัน
ซื้อมา เอาไม่ซอยซื้อมันเศร้าแน่เปิดบิน
เปิดแม่นออกว่า
นี่ให้บินออกซะนั่น
เอาบ่ดังบ่ดังนะห้อยบ่ดัง
หมูเด็ดมันจงมันมาไปเถอะ
ยังบ่กวน
พูดครับ
มานั่งอยู่หันเด้อไปเถอะ
โมเมนต์ว่ามีแต่อันนี้เด้ มีน้ำสมกันเลยเด้
มีบ่ละกระปุงว่าซั่น
โอ้เขาดัง
กินมาดู
มันเป็นตัวนี่ นี่นี่นี่
ให้ได้หนึ่งเลย
มันเป็นเดือมๆเดือมๆอยู่ในนี่
เงินมาพอจะขี่รถไปนะใช่ไหม
นี่
มาว่าซั่นเด้อว่ะ เงินมาที่ไหน
ลูก ลูกกับน้ำสมกันเลย
ไม่ตัวอีโนนมาแน่ว่าซั่น เซาเซาเซาก็ได้50 บาทให้ได้ได้หนึ่งว่าซั่น เงินมาว่าซั่น
พูดนะครับ
มีอยู่กับ
เต็มอยู่นี่ มีวัดคูดัง ลูกกับอันนี้สมกัน ลูกกับน้ำสมกัน แบบไรแบบนี้ แบบหวานกับแบบมันใส่กันเลย
คือยังดิน
นี้ตายกันเนาะ
มันน่ะบ่เป็นอันเป็นหัวน้ำคืออัน
การเอาก็เอาแบบยาก
มันเป็นฐาน
ควรกระดุดเพราะควร
อันนั้นคือจังเพิ่งขี้สูตร
อู้ตัวนี้ดังไฟไรยุ่งเด้อโอ้ยอย่าดังแฮงเด้อยัน เขาวันดวกยางให้เจ้า <laughs> เอาเพาะ ไม่ๆก็พอ
ควร
สำหรับคลิปนี้ก็จบไปซ้ำนี่ละ <laughs> เจอกันคลิปหน้าครับแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ
เอาอะไรหยอดได้ปานใด